เชิญเชิญเชิญนะกึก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  เชิญท่านที่นางเอาเชิญมาฟังกระแสท่านจะรู้แน่แท้ถึงเรื่องฟ้าที่สอนน่าจะกล่าวคำเนิดน้องการเกิดเป็นคนละมาปราติสอนกันในคันธา วิญญาณหลากหลายนั้นมาต่างที่ต่างเวที หรือจากฟากฟ้า นี่มาจากฟากเขา ลำเนาคณา บางคนก็มาจากป่าหิมมาผ่านแล้วแต่เวรกรรมน่าจะได้กำเนิดนากุศลที่เกิดและมีทั้งยาวและสั้นละทำมาแค่ไหน ก็ได้แค่นั้นละเพราะบุญบันดาลให้เกิดในแผ่นดินเวียนเกิดเวียนตาย เอ้ยกึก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 นะกึกกึกนะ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 เวียนเกิดเวียนตายแล้วก็เวียนได้ตามหนน่าเป็นเพราะกุศลคนเราทั้งสิ้นนะบางก็เกิดมาดีนะบางก็มีรากินและอยู่ในแผ่นดินต้องทนดักดานละเวียนเกิดเวียนตายก็เวียนได้ตามหนน่าเป็นเพราะกุศลคนเราทั้งนั้นละบางก็เกิดมาตายละบางก็วายที่วันนรกสวรรค์นั้นย่อมมีจริงนะอันวิญญาณังอเมตนาวิญญาคนเราเกิดมา เป็นรูปชายหญิง กันว่าวิญญาณนะนั้นย่อมมีจริงละขอเชิญชายหญิงสดับรับฟังนะบางคนสงสัยที่ตายไปแล้วเผาชะไหน ว่ากายเรา จะกลับคืนล่างตายแล้วเผาไปแล้วไม่เหลืออะไร สักอย่างคำว่ารูปร่างนะนั่นเป็นอย่างไรขอเชิญท่านนั่งและเชิญมาฟังกระทู้ท่านจะได้รับรู้ในข้อสงสัยร่างกายที่เผาเป็นของเราเมื่อไห นะเป็นที่อาศัยหรือภาพลวงตา อันวิญญาณนั้นที่เป็นเจ้าของร่างกายเข้ามาอาศัยดอกนาทันจ๋า ก็ตนล้มตายแล้ววอดวายที่ว่า อันดวงวิญญาณนั้นลอยจากเรานะเมื่อเราสิ้นลม เอ้ยกึ่งกึ่งเอ้ยกึ่ง กึ่งนะกึ่งกึ่งนะกึ่งกึ่ง เมื่อเราสิ้นลมก็ลอยลมจากล่างละเที่ยวลอยเคว้งคว้างละชมป่าชมเขาละเหมือนมันจะรู้นะไม่อยู่กับเราละชมป่าชมเขาจนสุขนะอารมณ์นะจะขอแก่เก่าถึงเรื่องราวละกำเนิดนะพอนาคจะเกิดนะกำเนิดเป็นคนละมันแสนจะยากเอานี่ลำบากเหลือล้นหมอจะที่พลละยกขึ้นเทศนาแรกเริ่มเดิมทีพระนาคไม่ใช่ มนุษย์นะเป็นเทพบุตรนะอยู่บนลาชั้นฟ้านะจะเหาะจะเหินจะเดินลงมาเอานี่จะพลาระนาละให้แจ้งแก่ใจเป็นแสงสว่างนะบนกลางท้องฟ้าโบราณเรียกว่าเทพีพุ่งใต้ละเมื่อยามพุ่งมาละเอ๊ะพอนาคพุ่งมาไปสู่ดังคลันใจ ของมารดา เมื่อยามเย็นแล้วก็ตะวันร้อนร้อนนมูวิหกนกจรจะกลับถิ่นฐานและข้านั้นนอพระมารดาและเข้าที่ไสยา ก็จะบรรทมมาจุดธูปสามดอกและบอกรัตนะยกมือไหว้พระ นะขึ้นเหนือผมนะขึ้นเปิดหน้าต่างออกรางรับพรหมและเข้าที่บรรทม วิถีทาง
เสียงแดดนอนนมาตอนลมตก เสียงแดดอ่อนๆมาตอนลมตก ว่าฝูงวิหกนะก็พงโพ
ขอบพระคุณนะคะ
พี ออกนะจากป่าเที่ยวหากินแล้วโบกโบยบิ กลับถิ่นตน
จอกแจกจอแจ ตุ๊กแกนกกามันส่งภาษาเซ็งแซ่สาบสนแม่ไม่สบายนะร่างกายพี่มนนะตกเย็นเงงงนละง่วงเงาหาวนอน
อาบน้ำผลัดพลาทาแป้งแต่งตัวทาผิวหัวเตรียมตัวพักผ่อนดูสวยกว่าเก่าและดูสาวกว่าก่อนลุกตัวลงนอนอย่างแม่นางจะก้าวกำเนิดพ่อนางจะเกิดเป็นคนละเทปาตีโซนแล้วเมื่อตอนฟ้าสางเห็นแสงลิบลีละลอยอยู่ลางลางลอยอยู่เคว้งคว้างหาทางสู่คลานแล้ว
เที่ยวเงียงเที่ยวมองหาช่องน่าจะเกิดจะกล่าวกำเนิดนะที่ไหนกันนั้นนะที่ไหนกันแน่ละพ่อแม่ของฉันนี่เดี๋ยวลอยดวงจันทร์ไม่รู้จะลงที่ใด
เป็นหุ่นดาวห่างถ้ารักลองคน ก็ตัวเริ่มต้นเป็นผีพุงตายและพุงข้ามหลังคา มาดาท่านใดละมารดาหลับไหล ลงไปทั่วแดน
ฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐ ฝันว่าได้แหวนสุดแสนประเสริฐงามหรูล้ำเลิศ แสนนับแสนตาไหนไม่มีทั่วทั้งเมืองแมนทั่วที่ทั่วแดนละหาแม่นาไม่มี
ขอบคุณค่ะ โอ้ย ฝันว่าได้ใส่ละเอาไว้นิ้วก้อยแหวนเพชรเม็ดน้อย
สีแดงมาแล
ก็ลอยลูก้นี้ชื่นสมอุ้มชู
ว สีแดงมาแล้ว
ยิ่งดูยิ่งดีและงดงามเหลือที่
มาแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่จะคุย
รู้สึกตัวตื่นลุกขึ้นไขว่คว้า ไม่เห็นควานหาไขว่คว้าหาคุยเห็นแต่ผัวตนนอนกรนหน้ามุยผ้าผ่อนนะกระจุยแค่ดินเสียจัง
ตื่นเถิดพี่จ้าลานหน้ามาปรุงพี่จงรีบลุกนี่มันก็ใกล้สว่างนางเล่าความฝันให้ผัวนางฟังนางเล่าความฝันให้ผัวนางฟัง
ฝันว่ายังไง
อย่ามัวเก๊ๆก็กังกัง เล่าความฝันให้ผัวฟัง เสียง ดูเอาร้อง ตอนใกล้รุ่ง แม่นอนสะดุ้ง ขวัญผวา แม่ตกใจตื่นลืมตา เมื่อตอนเวลา ฟ้าสาง แม่ตกใจแท้ นี่แค่ฝัน ชะไหน อัศจรรย์อย่างนี้ จะไปถามไทยผู้ใดดี เห็นเพียงสามี นอนข้าง ดึงผัวลุก ขึ้นชุดหัว พี่จ๋า ลุกขึ้นก่อนได้ไหมเล่า
มีเรื่องอะไรเล่ายังไม่ทันจะเช้าเลยแกก็มาเรียกฉันทำไมเนี่ย
ฉันมีอะไรจะเล่าฉันมีอะไรจะบอก
แกมีเรื่องอะไรเล่าจะมาเล่ามาบอกอะไรกันตอนดึกๆฝันว่าอะไรเล่า
ฉันฝันนะสิ ฝันว่ามีพระดาบทเอาแหวนเอาสร้อยเอาเงินเอาทองมาให้
มันก็เป็นฝันดีไงแล้วจะมาเรียกพี่ทำไมเล่า
แล้วแกก็ไม่ฟังฉันให้จบแล้ว
เอามันยังไงต่อเล่า
ก็สะดุ้งตื่นตกใจแหวนสร้อยนั่นก็หายไปนะสิ
อ๋อเลยตกใจกลัวว่าจะเป็นฝันนะจะเป็นฝันร้าย
แกช่วยทำนายทายทักให้ฉันหน่อยได้ไหมเล่าว่ามีพระดาบทเอาแหวนเอาสร้อยเอาเงินเอาทองมาให้ความฝันครั้งนี้สะดุ้งตื่นตกใจสร้อยนั้นแหวนนั้นก็หายไปนะจ้า
เรื่องทำนายทายทักมันก็ไม่ยากหรอกทำนายมาเยอะแล้ว
จริงเหรอ
จ้า
ดึงผัวลุก ขึ้นปลุกผัว ทั้งเนื้อตัวแม่ก็สั่น จะให้ทำนายทายความฝัน จะให้ ทำนายทายความฝัน จิตใจแม่วันเวิ้งว้าง พอเสียนิมิตพระอาทิตย์ส่อง ก็เห็น แสงทอง ลาง
จะให้พี่ทำนายทายทักให้
ช่วยทำนายทายทักความฝันครั้งนี้ให้หน่อย
จ้า
ทายให้แม่นนะพ่อมึง
ขอ ทำนาย ทาย ฝัน กัน เลยา
ช่วยทำนายทายทักความฝันครั้งนี้ให้ฉันทีเถอะจ้า
ความฝันจะดี หรือร้าย จะทาย ดู แต่ต้องเสียเงินค่า บูชา ครู ต้องมีค่าบูชาคร
ทายไม่แม่นเลย
ู
โอ้ยอย่างนั้น
นะ
หากแม่ดวงดาวอยากจะรู้ เชิญตั้งกำนอน
ต้องให้คุณแม่ดวงดาวตั้งค่ากำนน
ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นค่าครู
ค่ะจะได้ทายทักถูก
ทั้งธูปเทียน ดอกไม้ อย่าให้ขาดเนื้อ ตัวโหนจะเปิดตามราง มาทำนาย นางฟันว่าได้แหวนทอง ได้แต่ของอะไร ตัวโหนนั้นจะ ทำนายให้รับฟัง จะกล่าวถึงนาบิดรมารดานา
จะทำนายทายทักความฝัน
ครั้นว่าได้ร่วมรักร่วมพักผ่อน สุขใจได้เรียงเคียงคู่นอน รวมหมอนมุมานสำราญใจ จะให้ทำนายทายทักอ่ะมันก็ต้องมีค่าครูบาอาจารย์นั้นมาตั้งให้กับหม
ถ้าไม่ตั้งค่าครูนี่ก็จะทายไม่แม่นเลย
ถ้าไม่ตั้งค่าครูเราก็จะทายเฉียดไปเฉียดมาแล้วคุณแม่
โอ้อย่างนั้น
ค่าครูไม่แพง200
ฮะ200
200เท่านั้นเอง
โอ้เขาบอกว่าความฝันครั้งนี้จะทายถูกทายไม่ถูกความฝันครั้งนี้แม่ฝันว่ามีพระดาวบทเอาแหวนเอาสร้อยมาให้จะทำนายทายทักต้องมีค่าครูอยากจะรู้ว่าความฝันครั้งนี้เป็นยังไงก็ให้คุณแม่ตั้งค่ากำนน
ใช่ คุณพ่อตั้งให้มาแล้ว
พอตั้งกำหนดมา
เรียบร้อย
200เราก็จะทำนายทายทักความฝันกัน
แล้ว เขาเรียกว่ารักเมียนะเนาะ
จ้ะต้องทำนายถ้าทำนายทายถูกก็เอา 200ไปนะหมอ
จ้ะ จ้ะ
จ้ะ
แต่ถ้าทำนายทายผิดก็คืนเข้าไปนะหมอนะ
จ้ะเอาอย่างนี้ดีกว่าคุณพ่อ
ยังไง
ว่า
พนันกันหน้า คนละพัน
อ้าว
พนันเลย
พนันเลยถ้านพเก้าทายไม่ถูกนพเก้ากินเงินพ่อ
อ๋อนพเก้า
แต่ถ้าเกิดว่าเราทายผิด
ฮะ
อ่ะ
นพเก้าไม่ให้เงินพันพ่อแต่ว่านพเก้าอ่ะจะทำฝันให้ฟรีหมดเลย
โอ้โห
โอ้โห
นี่แกถามฉันแกถามปีพาดหรือยังเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
อุ้ยทำนายมาเยอะแล้วไม่มีผิด
อ๋อไม่มีผิดเอาไหนทำนาย
แม่ นอน หลับกลับฝันร้าย ฝันว่ามีชาย นอประหลาด เอามีดมาควัน เอาขวานมาฟาดนะจนแขนขาขาดสองข้าง มีนำใจ ชายชั่วช้า ใช้นิ้วควักตาแทบตาย แถมเอามีดจ้วงล้วงเอาดวงใจ แล้วเขาก็หายจากห่าง จะขอหยิบยกที่สาทก ไปถึงเรื่องชาดกนะครั้งอดีตเนื้อก็มันเป็นเรื่องราวที่นิมิต อยู่ในอดีตครั้งหลัง สมเด็จพระมัทสี สีสมรอยู่กลับพระเวสสันดรดาบท ท่านละไปคำนับพักอยู่ที่เขาวงกตเธอเป็นดาบทนะบุญสร้าง แต่ พอไก่เรายามสี สมเด็จพระมัทสีแม่ก็ฝันว่ามีชายดำรำสั่ง มาถมถีบทวารประตูพัง และจู่โจมโหมทลา วันพระหัตถ์ซ้ายขวา ขาดหาย แล้วยังแหวะวักควักดวงใจ อีกลูกตานางไปทั้งสองข้าง แต่พอนางตื่นลืมตา ควานหาแก้วกันหาชาลี เนื้อเห็นลูกบรรทมเนื้ออยู่กับที่ จิตใจมัดสีอ้างว้าง ความขวัญมัดสีมีรางตก เมื่อตาเท่าชูชกอับปรี จะมาพรากกันหาชาลี ฟังตัวหมอนี้ชี้ตัวอย่าง แต่ความฝันแม่ดวงดาวครั้งนี้ ฝันแม่นั้นดีมิใช่น้อย ฝันว่าได้แหวนนั้นเอามาสวมนิ้วก้อยฝันว่าได้สร้อยใกล้สาง แม่จะเกิดดวงใจ สายโลหิตแม่จะเกิดดวงใจสายโลหิตตามที่แม่นิมิตเนื้อ บอกรัง ความฝันครั้งนี้น่าเป็นฝันดีฝันว่าได้สร้อยได้แหวนนั้นจะมีบุตรชายนั้นมาจุติในครรภ์
โอ้ เป็นอย่างนั้นเอง
วันต่อไปข้างหน้านั้นจะได้บวชสืบต่ออายุพระศาสนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับคุณพ่อคุณแม่นะครับไว้ในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ
จ้า
กล่าวกำเนิดเกิดนาพ่อนาคจุติจากนาวาบนนาสวรรค์น้อมาฟังหมอแลแล้วก็ตอนคุณแม่ตั้งครรภ์ นวาจากก็ประมาณนะที่มืดมนว่าอ่านคนเรา จะมาเกิดละมาถือกำเนิดมาประนอที่ตนกล่าวก็กำเนิดว่าเกิดมาเป็นคนนะเทพเบื้องบนนะทรงสุบินละถ้าใครร้องทักตามหลักนะโบราณนะวัดดวงพระวิญญาณนะท่านสูญสิ้นนะวันแหลกก็มาลายจมในดินละไม่มีมลทินเกิดไม่ถูกทางมาฟังหมอเล่ากันเรื่องราวนะพี่ลึกว่าคอนข้างดึกนะเมื่อตอนฟ้าสางแสงแล้วก็จะรุ่งพุ่งมาเป็นทางแล้วค่อยจางจำจากจรมีธาตุทั้งสี่แล้วก็เกิดมาวิปนาปาลิตแล้วก็ทรงสู่เบลานิมิตนะให้มนมองจะดีจะร้ายว่าใครทดลองนะถ้ามีเงินนะทองควรจะศรัทธาฝันและด้วยแหวน อันแวววาบกำลังนอนหลับคุณแม่ต้องลุกหน้าทลา แหวนวงงามมันผิดนะธรรมดาคันว่าลืมตา เห็นผัวตนจึงปลุกสามีละนันนาว่าพี่จ๋า ช่วยนากันห่างนะทุกแห่งหนละนางไม่เห็นแหวนให้แสนนากังวลนะเริ่มนาพิกล มากับการอาจารย์เข้าละว่าเจ้านาชลานาแกเรียกฉันมาช่วยทำนายให้แม่นางก็เล่าละตาเท่าทำนายจะได้บุตรชาย ไว้เชยชมถ้าเป็นหญิงไม้ ติดสามีเล่าว่าฝันละแบบนี้นะจังเหมาะสมนะถ้าหากเป็นนาสาวแม่เอวาคมจะได้ผู้ชมนะที่เชี่ยวชาญหลังจากนั้นนะวันหลายวันมาละสวนข้างมารดาก็น่าสงสารนะขึ้นครึ่งเฮียนเฮียนละแม่อาเจียนทุกวันนะรู้ว่ามีคันนะก็คือกะคันตะขอข้าวปลาอาหารคุณแม่ไม่อยากจะเห็นนะมันให้เบื่อเหม็นนะแต่จริงน้อคืนไกลคืนพุงไปลังงงงอคอ น้ำลายไหลซอคอยจะอาเจียนนะอาเจียนไม่ออกแม่เสียงออกโอกากที่แพงมากๆถึงกับสั่นเสียนอยากจะกินอะไรก็คอยให้อาเจียนนะขึ้นคลื่นเฮียนเฮียนนานาเวทนาแต่พอนานหน่อยนะก็ค่อยทุเลานะทั้งหวานทั้งข้าวเปล่าลำพันหาอยากรับประทาน อาหารนานา แม่ไม่เลือกว่า เป็นสิ่งอัน ใด